นี้ที่เรานำเสนอข่าวไปเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่ออกมาร้องขอความเป็นธรรมอ้างว่าไปฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลปทุมธานีฝาก 9 เดือนครบ
ครับ อืม
10 เดือนแล้วจะคลอดลูกถึงเวลาหมออัลตราซาวด์ลูกหายไปนะคะ
เออ
แน่นอนว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้สังคมให้ความสนใจมาก
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะบางคนตั้งคำถามเอ๊ะเธอท้องจริงหรือท้องทิพย์อันนั้นว่ากันไปเพราะว่าล่าสุดนะขณะนี้ที่เรา
อืม ครับ
ทำรายการกันอยู่เนี่ยทางโรงพยาบาลปทุมธานีกำลังแถลงข่าวอยู่เหมือนกัน
อ๋อแถลงอยู่ใช่ไหม
แล้วก็เห็นว่ามีการเอาหมอสูติของโรงพยาบาลเนี่ย8 ท่านมายืนเลยเพื่อให้ผู้หญิงคนนี้ชี้ตัวว่าจำได้ไหม
อืม ครับ เออ
ว่าคุณหมอคนไหนเป็นคนตรวจเธอปรากฏว่าเบื้องต้นเธอไม่สามารถชี้ตัวได้
เออ โอ
แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ทางโรงพยาบาลต้องมีการสรุปกันอีกครั้งหนึ่งว่า
้
เรื่องของการตรวจรักษาเป็นอย่างไร
เพราะอันเนี้ยมันจะเป็นข้อมูลทางการแพทย์ที่น่าศึกษานะเพราะว่าเธออ้างว่าเธอเนี่ยท้องจริงๆลูกคนแรกที่เธออ้างเนี่ยบอกว่าอายุครรภ์9เดือนแล้ว
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แต่ปรากฏว่าพอผ่านมาสักพักหนึ่งเนี่ยเธอรู้สึกว่าเธอท้องอีกคนหนึ่งเป็นการท้องซ้อนหรือเปล่า
ใน ลักษณะที่ห่างกัน 3-4 เดือนเลยนะ
อืม
ทีนี้เรื่องนี้หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตการเพราะว่ามุมหนึ่งถ้าเธอท้องจริงๆมันก็เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นกับตัวคนไข้แต่ถ้าเธอท้องทิพย์อันนี้
ครับ อืม ครับ
ความเสียหายมันจะเกิดขึ้นกับโรงพยาบาลเพราะอย่าลืมว่าวันแรกเนี่ยโอ้โหคนด่าโรงพยาบาลยับเหมือนกันว่าทำยังไงตรวจรักษาคนไข้ยังไง
อาใช่ อื มๆๆๆ ครับ
วินิจฉัยผิดหรือเปล่าทีนี้อันนั้นว่ากันไปเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันแต่ล่าสุดนะคะเรื่องของท้องทิพย์เนี่ยกำลังกลายเป็นประเด็นใน
อา
Social Media นะหลายคนตั้งคำถามกันมันไม่ใช่ประเด็นแรกที่เราเคยพูดกันนะก่อนหน้านี้มีกรณีของผู้หญิงที่ลุกขึ้นมาเรียกร้องบอกว่าตัวเองท้องแล้วจู่ๆลูกเสียชีวิตไปก็มีหรือว่าประเด็นต่างๆเรื่องของการท้องทิพย์ที่กลายเป็นกระแสนะคะเรื่องนี้น่าสนใจนะคะเราเอาไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญเป็นแพทย์สูตินารีเวชของศิริราชพยาบาลอาจารย์บอกว่าจริงๆเรื่องของการท้องทิพย์หรือว่าท้องเทียมเนี่ยเป็นเรื่องที่มีการศึกษากันทั่วโลกเลยนะ
อืม อืมครับ อืม
มีอาการนี้จริงๆเป็นอาการของคนท้องทิพย์นะคะโดยผู้มีอาการเนี่ยแบ่งเป็น2ประเภทด้วยกันประเภทแรกคือเกิดความเปลี่ยนแปลงในร่างกายที่มันไปสอดคล้องกับคนท้อง
ครับ เออ อืม
ก็เลยคิดว่าตัวเองท้องอันนี้ก็ท้องทิพย์หนึ่ง
อา
หรืออีกประเภทหนึ่งคนที่เขามีความคิดอยากจะมีลูกมากๆแล้วไปใช้จิตปรุงแต่งคือคิดเอาเองแล้วก็จับแพะชนแกะทำให้เกิดอาการท้องทิพย์ขึ้นมา
อืม อ๋อ ครับ
หรือบางรายเขาเรียกใจเป็นนายกายเป็นบ่าวคือคนเราพอคิดไปแล้วอ่ะพี่อาร์ม
อืม คิดไปแล้วใช่ไหมว่าท้องอะ
ว่าตัวเองท้องหรือเปล่าเริ่มเครียดฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงประจำเดือนขาดเอาทีนี้เหมือนคนท้องจริงๆ
เออ เออ ครับ
อันนี้ก็เรียกว่าท้องทิพย์ได้เหมือนกันนะคะไปดูเรื่องนี้นะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงเพียงบุหลันยาปานนะคะอาจารย์ประจำหน่วยเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์ภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลอธิบายให้เราฟังเรื่องของการท้องทิพย์หรือท้องเทียมมีชื่อเรียกทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะซูโดไซอีซิสเป็นคำเรียกโดยรวมของอาการท้องทิพย์หรือท้องเทียมซึ่งต้องไปแยกอีกทีหนึ่งคุณหมอบอกว่าเวลาคนเขามาหาเราเนี่ยคุณหมอเองเนี่ยต้องแยกอีกทีหนึ่งว่าอาการท้องทิพย์ที่เกิดขึ้น
อืมๆๆๆ อืม ครับ
1คือเกิดจากความเข้าใจผิดหรือไม่ อันนี้เจอบ่อยนะ
อืม
บางทีคนไข้ประจำเดือนขาดฮอร์โมนต่างๆเปลี่ยนแปลง
ครับ
ก็ไปคล้ายกับคนท้อง
อืม
แบบนี้เกิดขึ้นทั่วไปอาจารย์บอกว่าเจอเองบ่อยเหมือนกัน
ครับ อืม
หมอสูติต้องเจอกันบ่อยๆ แต่อีกแบบคือสภาวะทางจิตใจนะคะ โดยเฉพาะคนที่อาจจะมีลูกยากๆ หรือเกิดแรงกดดันภายในครอบครัว หรือว่ามีเงื่อนไขทางจิตใจอะไรเกิดขึ้นมาก็
อืม
อาจทำให้เกิดอาการท้องทิพย์ซึ่งเป็นอาการที่เป็นทางการแพทย์ด้วยนะเกิดขึ้นมาได้เดี๋ยวไปฟังคุณหมออธิบายเรื่องของท้องทิพย์ค่ะ
อืม ครับ
แค่คำว่า pseudocyesis เนี่ยมันเป็นเหมือนคำรวมๆค่ะยังไม่ได้บอกว่าคุณเป็น
ค่ะ
แค่ความเข้าใจผิดว่าท้องหรือว่าถึงขั้นเป็น จิตเภท
อืมอืม
ประมาณนี้เป็นเหมือนคำรวมๆแต่ว่าหน้าที่แพทย์ต้องมาหาแล้วว่า
ค่ะ
pseudocyesis ที่คนไข้บอกว่าตั้งครรภ์จริงหรือเปล่าตั้งครรภ์ไหมอย่างเงี้ยเป็นหน้าที่ของแพทย์ที่ต้องว่าเขาเป็นแบบระดับไหนในต่างประเทศก็มีที่ไป
อืม
ลองหาข้อมูลมาก็คือเหมือนกับว่า
ค่ะ
เขาเข้าใจว่ามีเด็กในท้องแล้วก็เหมือนโพสต์โซเชียล เหมือนในแพลตฟอร์มโซเชียลโดยการเอาเครื่อง ฟังเสียงหัวใจเด็กอะค่ะ เอามาวางบนท้องตัวเอง
อ๋อ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยคือเสียงหัวใจลูก ประมาณเนี้ยแต่จริงๆอะเสียงที่ได้ยินอะมันคือเสียงชีพจรของเราเองในเส้นเลือดใหญ่ในช่องท้องอะ
ค่ะ อืม
คุณหมอบอกว่าจริงๆเรื่องของท้องทิพย์เนี่ยมีในต่างประเทศนะแล้วก็เคยเป็นดราม่าในสื่อต่างชาติเหมือนกัน
ครับ
บางคนไลฟ์สดบอกว่าตัวเองเนี่ยกำลังตรวจลูกอยู่เอาอุปกรณ์มาแต่ว่าจริงๆเสียงหัวใจที่บอกเป็นหัวใจลูกเต้นก็คือชีพจรเราเวลาเราจับชีพจรเนาะเส้นเลือดมันตุ๊บๆแบบนี้หรือว่าเสียงหัวใจของตัวแม่เองก็เกิดขึ้นได้นะคะทีนี้เรามาดูอาการท้องทิพย์กันบ้างหรือว่าท้องเทียมอย่างเพจของ
อืม ครับ อ๋อของตัวเราเองใช่ไหม อืม ครับ
OBG Social หมอสูติคู่มือถือคุณเนี่ยก็อธิบายเอาไว้แบบนี้นะคะ
อืม
ระบุว่าท้องเทียมหรือท้องทิพย์คือภาวะทางจิตใจและร่างกายที่ผู้หญิงเนี่ยเชื่ออย่างแน่นแฟ้นว่าตัวเองตั้งครรภ์และแสดงอาการคล้ายกับการตั้งครรภ์จริงอันนี้น่าสนใจนะ
อา ครับ
คือคุณหมออธิบายบอกว่าพอมันเชื่อมากๆอ่ะบางครั้งมันมีอาการที่คล้ายกับคนตั้งครรภ์จริง
อืม เออ
ทั้งที่ความจริงไม่มีทารกในครรภ์
จิตมันสั่งให้เชื่อแบบนั้น
คืออย่างที่บอกไปบางคนคือจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวฉันปวดหัวเอาปวดหัวจริงแล้วทีนี้
อื มๆ ครับ อืม
ฉันรู้สึกว่าโอ้โหมันหน้าอกมันขยายหรือเปล่าบางคนท้องเอารู้สึกเหมือนจะเป็นจริงจริงๆมันมีอีกหลายอาการน่าสนใจว่ามันสอดคล้องกับร่างกายเราด้วยนะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูเต็มๆก็ได้นะอาการท้องเทียมที่พบได้จริงนะคะ1คือประจำเดือนขาดคุณหมอบอกคนที่เป็นท้องทิพย์เนี่ย
ครับ อืม อา ครับ
อาจจะประจำเดือนขาดจริงๆใช่แต่อาจจะมาจากความเข้าใจผิดก็ได้หรือเครียดคิดว่าตัวเองท้องจริงๆฮอร์โมนขาดประจำเดือนขาด
เพราะนี่คือสัญญาณบอกใช่ไหมว่าคุณอาจจะตั้งครรภ์ได้นะอืม อื มๆๆๆ ครับ
2หน้าท้องขยายอาจจะขยายใหญ่ขึ้นจากแก๊สในท้องก็ได้
เออ
หรือจากไขมันก็ได้แล้วก็ไปคิดว่าฉันท้องโตขึ้น
เออ เออ ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งของอาการท้องเทียมนะ
อืม
ทำให้ดูเหมือนกำลังตั้งครรภ์
ครับ
3 การเปลี่ยนแปลงของเต้านมมีอาการเจ็บเต้านมเต้านมขยายคล้ายๆกับคนที่จะท้องมีน้ำนมไหลออกมา
อืม เออ ฮะ
คือมันอาจจะเป็นโรคอื่นก็ได้คุณหมอบอก
ก็มีได้เหมือนกันใช่ไหม
เป็นเรื่องของฮอร์โมนอื่นๆก็ได้แล้วไปคิดว่าท้อง
อื มๆๆ ครับ
หรือคิดไปเองด้วยซ้ำคุณหมอบอกบางคนที่มาหาคุณหมอบอกดิฉันเต้านมขยายค่ะ
อา เออ
เหมือนจะท้องเลยคุณหมอไปดูมันไม่ขยายแต่คิดไปเองอันนี้ก็คือท้องทิพย์
ครับ เออๆๆ ครับ
และเรื่องของการคลื่นไส้อาเจียนอันนี้
นี่ก็อาการเหมือนกันนะ
รู้สึกได้ว่าตัวเองคลื่นไส้อาเจียนก็เหมือนคนแพ้ท้อง
อืม ครับ
ก็ท้องทิพย์ก็เป็น
อืม
หรือน้ำหนักตัวเพิ่มอาจจะมาจากเรื่องของฮอร์โมนปัจจัยต่างๆทางจิตใจก็เป็นไปได้บางคนเครียดกินเยอะมันก็อ้วนขึ้น
อื มๆๆครับ
หรืออันนี้น่าสนใจบางคนบอกว่ารู้สึกว่ามีการดิ้นของทารกในครรภ์
อา โอ๊ยเนี่ยมันต้องรู้สึกชัดเจนนะเออ
คุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือความเคลื่อนไหวของลำไส้บางทีท้องเราโครกครากเกิดขึ้นได้เรานั่งกันหิวๆแบบนี้
เออ
หรือว่า ลำไส้เคลื่อนไหวหรือแม้กระทั่งเป็นโรคอื่นก็มีนะเป็นเรื่องของเนื้องอกหรืออะไรแล้วทำให้ลำไส้เนี่ยเคลื่อนไหวก็เป็นได้หรือแม้กระทั่งการหดเกร็งของกล้ามเนื้อ
อืม ครับ ก็เลยคิดว่าลูกดิ้นอ๋อ
ก็เลยคิดว่าลูกเคลื่อนตัว อาการเจ็บครรภ์คลอดบางคนคิดจิตปรุงแต่งไปมากๆคิดว่าตัวเองเจ็บท้องคลอดก็มีมาหาหมอแบบนี้ก็มีเหมือนกัน
ครับ อืม โอ้โฮ ครับ
คุณหมอบอกว่าอันนี้คือมันเป็นเรื่องที่ต้องอธิบายว่าเป็นเรื่องที่ต้องดูแลโดยหมอเฉพาะทางจริงๆนะคะส่วนผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงเพียงบุหลันก็อธิบายว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะเจอคนไข้เนี่ยที่มาด้วยอาการท้องเทียมเนี่ยเยอะมากแต่ว่าส่วนใหญ่มาจากความเข้าใจผิดซึ่งอันนี้คุณหมอสูติสามารถอธิบายได้ใช้วิธีการอัลตราซาวด์หรือว่าการตรวจรักษาก็จบไปไม่เป็นเรื่องอะไร
อืม อา ครับ คืออาจจะป่วยโรคอื่นมาแล้วกสงสัยว่าตัวเองท้องหรือเปล่าแต่สุดท้ายมันมีเครื่องมือในการตรวจนี่ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ก็คือคุณหมอสูติตรวจอัลตราซาวด์ให้ดูเลยจะได้สบายใจกันก็จบไป
อืม ครับ
แต่กลุ่มอาการที่คิดไปเองจิตปรุงแต่งอันนี้คุณหมอบอกว่าต้องใช้จิตแพทย์ในการดูแลที่สำคัญคือต้องเข้าใจจริงๆด้วยว่าเขาอาจจะมีอาการ1
อืม อืม ครับ
2 3ที่ว่ามาแล้วด้วยความอยากท้องจริงๆมันเลยทำให้เชื่ออย่างฝังใจหรือว่ามีเรื่องของบาดแผลทางจิตใจอื่นๆด้วยเดี๋ยวลองฟังคุณหมอค่ะ
อืม ครับ
อาจจะไม่ได้มีอาการอะไรเหล่านั้นนะคะแต่ว่าจิตใจหรือว่า
อืม
ความคิดของเขาเนี่ย การรับรู้ของเขาคือเขาคิดว่าเขาตั้งครรภ์เหมือนเขาอยากตั้งครรภ์หมอยกตัวอย่างเช่นถ้าคนไข้ลักษณะแบบนี้เขาอาจจะไม่ได้ท้องโตขึ้นนะเขาอาจจะไม่ได้เต้านม
อืม
ไม่ได้เต้านมคัดตึงเต้านมหรือไม่ได้มีอาการคลื่นไส้อาเจียนแต่จิตเขาอะคิดว่าเขาตั้งครรภ์ ส่วนใหญ่พวกนี้อาจจะมีลักษณะของ
อืม
ความ เหมือนเป็นอุบัติเหตุทางจิตใจมาก่อนคือมันก็มีเป็นเหมือนรายงานหรือว่า report ออกมาเป็นที่เป็นแบบ คนไข้ตัวอย่างเป็นเคสตัวอย่างนะคะว่าแบบ อาจจะมี ความกระทบกระเทือนทางจิตใจเช่นเคยมีลูกมาก่อนอ่ะ
อืม
แล้วลูกเสียไป ตอนเนี้ยเขาอาจจะอยู่ในวัยที่เป็นแบบวัยทองแล้วด้วยไม่สามารถจะตั้งครรภ์ได้ด้วยค่ะอายุแบบ 50กว่าอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็จะไปบอกแพทย์ว่าเขาท้องเขามีอาการปวดท้องนะเหมือนว่าจะเบ่งคลอดลูกแต่ทั้งๆที่ท้องเขาอ่ะเขาเป็นคนตัวผอม
อืม อืม อ๋อ
ไม่ได้ตั้งครรภ์อะไรแต่ว่ามีความรู้สึกว่าแบบเนี่ยฉันเจ็บท้องฉันจะคลอดลูกหรือว่ารู้สึกว่ามีลูกดิ้นในท้องแต่จริงๆอ่ะมันคือแค่ลำไส้ที่มันเคลื่อนไปเคลื่อนมา
อ๋อ คุณหมอก็บอกนะคะว่ากรณีของคนที่มีอาการท้องทิพย์หรือท้องเทียมเนี่ยจากความวิตกกังวลหรือว่าแรงกดดันอะไรต่างๆหรือว่า
อืม
จากความเข้าใจผิดไปเองนะความเข้าใจของคนรอบข้างเนี่ยสำคัญมากๆบางรายเนี่ยอาจจะกลายเป็นจิตเภทได้อันนี้ก็ต้องรักษาให้ถูกต้องด้วย
ครับ อืม ครับ
แต่ก่อนอื่นครอบครัวต้องให้กำลังใจแล้วก็นั่งคุยกันเพราะว่า
อืม
บางคนเนี่ยเป็นปัญหาความสัมพันธ์ก็มีนะคะที่
ครับ
กลายเป็นว่าเป็นท้องทิพย์หรือท้องเทียม
อืมล่าสุดเนี่ยมีการแถลงออกมาแล้วใช่ไหมคุณน้อง
ที่ค่ะ ล่าสุดที่โรงพยาบาลปทุมธานีมีการแถลงแล้วนะคะปรากฏว่าทางฝั่งของคุณรุ่งอรุณที่ออกมาร้องเรียนนะก็ไปกับสามีแล้วก็ไปแถลงปรากฏว่าทางดร.ธนกิจนะคะซึ่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมีการเอาคุณหมออย่างที่บอกไป8 คนมาให้ยืน
อืม อืม ครับ อื้อฮือ
แล้วก็มาดูว่าคนไหนคือคนที่ตรวจครรภ์นะปรากฏว่าคุณรุ่งอรุณเนี่ยไม่สามารถชี้ตัวได้แล้วก็เห็นว่าโรงพยาบาลเตรียมตัวจะฟ้องเหมือนกันเพราะว่าทำให้เสียหายแล้วก็เสื่อมเสียชื่อเสียง
อืม ครับ อืม
เดี๋ยวต้องรอดูกันก็ครั้งนี้เป็นอีกครั้งที่เป็นบทเรียนนะคะเพราะว่า
ครับ
ถ้าดูโดยสรุปของโรงพยาบาลเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นการท้องทิพย์แล้วล่ะณตอนแรกนะแต่ว่ายังไงก็ตามก็อย่างที่เราบอกไปคุณหมอก็บอกไปว่าส่วน3เดือนที่ตอนนี้ท้องอยู่อันนั้นก็ดูแลกันไปแล้วก็ครอบครัวเนี่ยสำคัญว่าต้องไปนั่งคุยกันรักษาให้ถูกต้อง
อืม ครับ อืม อา แต่ว่าตอนนี้ต้องบอกท่านผู้ชมว่าผู้หญิงคนนี้เธอท้องจริงๆนะ
ค่ะ
ลูก3เดือนนะตอนนี้อยู่ในท้องจริงๆอืม
ใช่ๆแต่ว่า9 เดือนที่บอกว่าหายไปแล้วก็
อืม
มาเรียกร้องจากทางโรงพยาบาลอันนี้โรงพยาบาลเขาก็ต้องใช้สิทธิในการปกป้องตัวเองเหมือนกัน
ครับ อืมอะนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องที่มาอัปเดตกันนะครับ
ค่ะ